ไม่เจอก็ละ อย่าเดินไปอาหวังเยอะเด้งเด้งก็ได้เด้งไม่เป็นเด้งไม่เป็นเด้ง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  ซื้อมาให้ด้วย กูอยากกินแต่มึงอยู่ที่ไหน แม่นี่ไฟ แม่นี่ให้ไฟหน้ามาเยอะจริงโหบ้า เหมือนคนใต้เลยนี่โหคนใต้นะเขาโคตรสวยอ่ะคนใต้หนูอยากเป็นคนใต้มากนะทุกคนคนใต้นะตาคม นมใหญ่แต่หนูนมเล็กแล้วก็ หน้าขาวสวยใสสะอาด ฟอยจีไปแล้วครับ มันจะได้ไม่ อะไรได้เนี่ย เล็กเกลียวนั่นใช่ดิพี่นมเล็ก ใช่ รุ่นนี้ล้างไหมครับ โอ้โหพี่ ล้าง รุ่นนี้ยังต้องล้าง รุ่นนี้ไม่มีนั่นจริง พอดูเฉยๆก็รู้เด้งๆให้ดูเด้งๆเด้งๆ เป็นพี่ชายที่คอยหวังดีถ้าหนูนมเป็นเนินนะ หนูนมลื่อนะหนูบอกเลย หนูน่าจะมีนม ช้าๆไม่หนูอยากนมเบลอนมเบลอ <laughs> พูดอะไรเนี่ย นี่ก็เบลอแล้วหนูอยากเบลอกว่านี้ไงเบลอ มีแต่เอาหวัง โอ้โหหวังเองก็หวังเหมือนกันใช่ไหม เด็ก หัวเล็กไม่ใช่ ทุกคนอย่า บ้าไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นพี่ชายที่คอยหวังดีไปกดใจดิไปกดใจอะ กูปวดขาไม่ไหวแล้วทุกคน ใหญ่แค่ไหนกัน นั่นดิ ใหญ่ไปทำไม ว่าเขาก็รู้แค่หัวโอ้โหเจ็บอะ ลุงอยากใหญ่เบอร์เรอเบอร์เรอเลย2,000หนึ่งน้ำเก็บไว้ให้เมียพี่เถอะ น่ารักจัดเอ้ยคนงาม ดูดให้เสียวไปเลย อยู่แถวนี้แหละสวัสดีค่ะ มันแตงโมแล้ว แต่ละตัวรออะไร เอาหวังมาเต็มอุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยหนูอยากได้ของขวัญนะทุกคนไม่ให้ของขวัญหนูบ้างเลย เท่านี้ก็เต็มมือแล้วหนู โหเต็มมือเต็มมือบ้าบออะไรไม่เต็มมือนี่ไม่ล้นมือมานี่มาหนูมาแล้ว คน ลูก เกินหนูอยากลองฟัง เบอร์เรอเลย พาเพลินสุด มีคน กระโดดกระโดด ทุกคนหนูอยากนมใหญ่มาก เลย ขอกินได้ไหมกินเลย ทำไมแล้วปวดหลัง ไม่เราจะเรียนนะครับ ไม่บอกว่าเท่าไหร่ นี่ก็อยากหนูอยากใหญ่แบบบรึ้มบรึ้ม ลองจับไม่จับส่งของขวัญมาก่อนเนี่ยส่งแพนด้าเกาะไม้ไผ่อ่ะจับเลยมีคนส่งคนหนึ่งหนูจับนมตัวเองเลยอ่ะ ช่วงนี้ใส่ลูกไม้สวยมาก อาหวัง อาหวังอ่ะ ทำไมต้องเป็นอาหวัง จะร้านซีซีเหรอครับใช่กระโดดหน่อยไม่มีแต่อาหวัง แม่ให้มาเยอะแม่ให้มาแหละแม่ไม่ให้แม่ให้มานิดเดียวเอง พี่น่ารักยังครับขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะมีคนส่งของขวัญให้หนูไม่หวังแต่มุ่งเลยเออใช่ ไม่หวังแต่มุ่ง มุ่งอยู่แหละ ตอนนี้ก็เรียกว่ามุ่งแล้วกันนะ เต็มครับเอาหวังฟรี หวังฟรีๆไม่ให้หรอกเนี่ยมีคน500คนเนี่ยส่งไอหมีแพนด้าเกาะไม้ไผ่เนี่ยหนูจับนมตัวเองไงว่ามันไม่เต็มมือ เนี่ยแถวไหน หัวสีอะไรไม่บอกเลย นี่แหละ มีหัวไหมมีดิหนูไม่ใช่กระเทยนะเว้ย หรือว่ามองหนูเป็นกระเทยหนูก็เป็นกระเทยได้นะ น่ารักขอบคุณค่ะ เป็นพี่ชายที่คอยหวังดี ทำไมหนูอ้วนอย่างนี้ หนูเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน หนูละเลยความคิดเห็นใครนะคะก็ขออภัยจริงๆนะคะ ขวาสว่างมากโคตรโรคจิต ไม่นอนหรือไม่นอนดิ โอ้โห ไอ้เหี้ย ทำไมยังไม่นอน วัยรุ่นนอนเช้าไง แบบดีจัง โอ้ เจ็บตีน เอวเธอเด้ง มีที่ว่าคม ไปไหนมา ยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย อยู่แต่เนี่ย เอ็งก็หวังเด้งๆ ทักไปแล้ว โอเค พี่ยิ่งกว่าม้าอีก รออะไรอ่ะ รอเองเลย